สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะฮะ เนื่องจากว่ามีตู้ใหม่ 5 step มาก็คือเป็นของมาโก้นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับ 50 เพชรเนาะที่เกมแจก เอาล่ะทีนี้เรามาคุยในส่วนของตู้นี้ก่อน ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้นี้มันดีทั้ง 3 ตัวเลย เรียกว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มนะครับสำหรับสายวิ่งเนาะก็มาโก้สามารถทำได้เป็น main หลักและตัว sup ด้วยนะครับ ซึ่งผมอยากได้ไหมโคตรอยากได้นะตอนนี้อยากได้มากแต่ใช้ไม่ได้แล้วไง ไม่งั้นเดี๋ยวเพชรจะไม่มีพออ่ะต่อมาซันจิครับเล่น main หลักได้แน่นอนตัวนี้ก็ดีเช่นกันครับสามารถไปหายตัวแล้วดึงธงก็ได้ หรือหายตัวแล้วยืนอยู่ในธงนิ่งๆ ก็ได้เช่นกัน มาในส่วนของเลลี่นะครับอันนี้ร่างหนุ่มเนาะก็เป็นสายวิ่งที่เก่งก่อนหน้านี้ดีกว่าแต่ตอนนี้เรียกว่าลำบากโคตรๆเพราะว่าเนื่องจากมีแชงมาพอเราดอทไปแล้วมันไม่โดนนะครับถึงโดนก็ไปเด้งเลือดเขาอีกนะดังนั้นก็เล่นได้จริงๆ ก็น่าจะมีแค่ 2 ตัวนะครับ มีอาซันจิเลสูตโซบะแล้วก็ มอโก้นั่นเองอ่ะแต่ทีเนี้ยมันมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะ ก็มันจะได้เงินได้อะไรด้วย ดังนั้นตู้นี้คุ้มไหมต้องบอกเลยว่าคุ้ม ส่วนตัวมองว่าคุ้มนะ ถ้าสำหรับสายวิ่งนี่คือแม่งคุ้มเลยอะครับ ถ้าผมไม่ติดว่าเป็นเรื่องเพชรนะ ต้องเปิดตัว EX อะผมก็อาจจะยอมเปิดนะ อันนี้ต้องบอกส่วนตัวก่อนนะว่าอาจยอมเปิด เพราะว่ามันคุ้มจริงๆอะได้เนาะก็ตามเนี้ย3ตัว อ่ะบวกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับ ไอ้ตู้เนี้ยมันมีอีกกรณีหนึ่ง ที่ผมบอกยอมเติมเนี่ย ผมยอมเติมอันนี้ครับเนี่ยไอ้300เนี่ย นะครับ ถ้าเป็นผมนะ300 2อันไปเลย มันคุ้มกว่าเพราะอะไรอ่ะดู rate เห็นป่ะอย่างละ20คืออาจจะซื้อรอบเดียวได้แล้วมั้งได้เสร็จก็จบนะครับ ตัวเดียวคือจบพอแล้ว ถ้าถามผมนะ ผมอาจจะยอมไอ้ตรงนี้มากกว่านะครับอ่ะต่อมาก็คือมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือ กิจกรรมประจำวันแล้วก็อีเวนต์ตอนแรกผมนึกว่าจะมีเหรียญอีเวนต์มาพลิกล็อกไม่มาเฮ้ยแต่ว่ามาเป็นแบบนี้แทน ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ สำหรับต้องมีคนถามว่าแลกอะไรก่อนดี คือหน้านี้เลยนะครับ สำหรับผมนะ ถ้าให้ผมบอกนะ มันแลกได้ทุกอย่างอยู่แล้ว มันได้จนครบอะแหละทุกอย่างเลยเนาะแต่ส่วนว่าแลกอันไหนดีก็แลกตั้งแต่อันแรกไปเลยครับเนี่ยอันแรกยาวไปจนอันสุดท้าย เพราะยังไงท้ายที่สุดมันก็ได้ครบอยู่ดี ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก่อนหน้านี้มีกิจกรรมแบบนี้แล้ว แล้วก็มีคนถามว่าแลกอะไรก่อนดี ผมก็ฮะมีคนถามด้วยเหรอวะอ่ะก็เลยบอกในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะก็หวังว่าจะ ลองไป ตัดสินใจกันดูดีๆนะ ก็จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ายังก็ได้นะ เพราะว่า ยังไงดีอะสรุปไอตอน 4 ปีอะตอนไปเปิดอะเดี๋ยวตัวพวกนี้คุณมีโอกาสได้ทุกตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ตัว EX ด้วย ดังนั้นก็ เก็บเพชรไว้เถอะครับ เก็บไว้เถอะถึงแม้ว่าใจจะอยากได้แค่ไหนก็ตามนะ แต่เก็บไว้เถอะนะ ถ้าส่วนตัวผมแนะนำแบบนี้เนาะ